กองแกบใหญ่ไหมครับเพื่อนๆนี่ครับจากโรงสี สามระบบครับ นี่ครับ ทำงานอยู่ครับผม ไป ผมพาไปดูหมูครับ มาเพื่อนๆโอ้โอ้โห พามาดูหมู หมูเป็นไงบ้างครับ ไอ้ท้องแก่แล้วครับ ใกล้จะคลอดแล้วครับผม ใกล้จะคลอดแล้วครับ นี่หมูกับไก่อยู่ด้วยกันครับ หมูไก่อยู่ด้วยกัน กินอยู่ด้วยกันครับ นี่ครับสวยไหมครับ ตัวผู้ สามตัวครับ ตัวเมียสองครับนี่ สวยไหมครับเพื่อนๆนี่ สวยนะครับ โอ้โห เจ้าสุดหล่ออยู่ครับนี่ ตับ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 อยู่นี่ครับนี่ครับ นี่ตัวผู้ครับตัวนี้ ผสมพันธุ์อยู่นะครับผม ดูครับสวยๆทั้งนั้นเลย ครับ ท้องใกล้คลอดแล้วครับ ท้องสวยครับตัวนี้น่าจะได้เยอะอยู่ครับ มาพาไปดูนี่ครับ โอ้ตัว โอ้นู่นครับ กันนกกันไก่เข้าไปกินหัวอาหารกับหมู สวยๆเลย ใจนู่นครับ นี่ครับผม ดูไก่หลังบ้านหลังคอกหมูครับลูกไก่ โอ้ลูกไก่ชนผมครับ สวยๆเลยครับโอ้ เจ็บขาหนึ่งตัวครับ ไปเพื่อนๆ ออกมาแล้วครับ สวัสดีครับผม